แปด อาหารที่ทานทุกวันแล้วผมสวยค่ะ สวัสดีค่ะ เก๋เป็นอดีตพยาบาลนะคะ ที่จะมาแชร์ความรู้ข้อมูลการดูแลตัวเองเบื้องต้นให้กับทุกคนได้รู้กันนะคะ ในคลิปที่แล้วนะคะ เก๋พูดไปนะคะ เรื่องสามเคล็ดลับนะคะ ช่วยผมหงอกนะคะ กลับมาดำนะคะ อย่างเป็นธรรมชาติด้วยสูตรสมุนไพรนะคะ สามสูตร ถ้าใครอยากจะรู้นะคะ ก็ย้อนดูได้นะคะ แล้วก็สูตรนั้นนะคะ จะเป็นธรรมชาตินะคะ ทำให้เราเนี่ยปลอดภัยจากสารเคมีนะคะ แล้วก็ไม่ก่อให้เกิดมะเร็งด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เก๋จะพูดถึงอาหารอะไรบ้างนะคะ ที่เราควรกินเพื่อบำรุงเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะของเรานะคะ อย่างแรกนะคะก็คือสาหร่ายและหอมหัวใหญ่ค่ะ ในสาหร่ายกับหอมหัวใหญ่เนี่ยจะมีไอโอดีนค่ะ ซึ่งมีผลในการช่วยสร้างไทรอยด์ฮอร์โมนค่ะ ไทรอยด์ฮอร์โมนเนี่ยก็มีผลต่อรากผมของเรานะคะ แล้วก็ต่อมไขมันใต้ผิวหนังศีรษะของเราด้วยนะคะ ก็เขาก็จะบำรุงเส้นผมของเรานั่นเองค่ะ อาหารประเภทที่สองนะคะก็คือ หัวหอมกระเทียมหน่อไม้ฝรั่ง เพราะว่าเหล่านี้นะคะจะมีสารที่ชื่อว่าซัลเฟอร์ค่ะ เจ้าซัลเฟอร์เนี่ยก็เป็นส่วนประกอบของเส้นผมเรานะคะ ถ้าเราทานอาหารที่เป็นส่วนประกอบของเส้นผมของเรานะคะ เส้นผมของเราก็จะแข็งแรงค่ะ อาหารประเภทที่สามนะคะก็คือตับค่ะ เมล็ดถั่วแห้ง อาหารทะเล หอยนางรม ลูกพรุน แล้วก็ธัญพืชค่ะ สารเหล่านี้นะคะจะมีส่วนประกอบของ ทองแดงค่ะ ซึ่ง ทองแดงเนี่ยจะช่วยในการเจริญเติบโตของเส้นผมค่ะ ถ้าเรากินพวกนี้เยอะๆนะคะ ผมของเรานะคะก็จะยาวได้เร็วขึ้นนะคะ แบบมีการเจริญเติบโตที่ดีนะคะ จะเงางามขึ้น แล้วก็ผมยาวเร็วขึ้นนั่นเองค่ะ อาหารประเภทที่สี่นะคะก็คือถั่วทุกชนิดค่ะ แล้วก็จมูกข้าวสาลีนะคะ สองอย่างนี้นะคะจะมีสังกะสีสูงนะคะ ซึ่งเจ้าสังกะสีเนี่ยจะช่วยต่อต้านการเปลี่ยนแปลงของเทสโทสเตอโรนนะคะ ซึ่งเป็นฮอร์โมนเพศชายค่ะ ฮอร์โมนนี้นะคะจะเป็นสาเหตุของการเกิดหนังศีรษะล้านในเพศชายค่ะ ก็ถ้าเราทานประจำนะคะ ก็ทำให้ผมเรานะคะไม่ร่วงไม่หลุดร่วงนะคะ ไม่หัวล้านก่อนวัยอันควรค่ะ อย่างที่ห้านะคะก็คือไข่แดง ลูกพีช ลูกเกดนะคะ ข้าวโอ๊ต ผลไม้แห้งแล้วก็เนื้อแดงนะคะ เหล่านี้นะคะจะมีธาตุเหล็กอยู่เยอะค่ะ ซึ่งธาตุเหล็กนะคะก็มีส่วนช่วยในการสร้างเม็ดเลือดแดงค่ะทำให้นะคะ ผมของเราเนี่ยได้รับการบำรุงนะคะ เมื่อเม็ดเลือดแดงเราแข็งแรงนะคะ เขาก็จะลำเลียงสารอาหารไปยังเส้นผมของเราได้อย่างอุดมสมบูรณ์ได้อย่างเต็มที่ค่ะ ก็ทำให้ผมของเราเนี่ยเจริญเติบโตเงางามได้รับสารอาหารครบถ้วนนั่นเองค่ะ กลุ่มที่หกนะคะก็คือมะเขือเทศแคนตาลูปมะละกอ ผักโขมบรอกโคลีค่ะ เหล่านี้นะคะจะมีวิตามิน เอ สูงค่ะ ซึ่งซึ่งวิตามิน เอ นะคะจะช่วยให้ต่อมไขมันใต้ผิวหนังแล้วก็บริเวณหนังศีรษะของเราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีค่ะ ดังนั้นนะคะ เมื่อเรามีหนังศีรษะที่สุขภาพดีนะคะ เส้นผมรากผมของเราก็จะแข็งแรงขึ้นไปด้วยนั่นเองค่ะ กลุ่มที่เจ็ดนะคะ ก็คือธัญพืชต่างๆค่ะ แล้วก็ปลาและไข่นะคะ เหล่านี้นะคะจะมีวิตามิน บี อยู่สูงนะคะ วิตามิน บี เนี่ยจะช่วยทำให้ปรับฮอร์โมนนะคะ ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ทำให้ผิวหนังแล้วก็ผมของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นค่ะ วิตามิน บี นะคะ ยังช่วยในการเจริญของปลายประสาทส่วนปลายนะคะ บำรุงปลายประสาทนะคะ ซึ่งผมของเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นอวัยวะส่วนปลายนะคะ เมื่อเราได้รับการบำรุงนะคะ ผมของเราก็จะ ได้รับการบำรุงไปด้วยค่ะ ซึ่งวิตามิน บี นะคะ ก็จะช่วยบำรุงปลายประสาทบริเวณผิวหนังค่ะ ดังนั้นนะคะ บริเวณหนังศีรษะของเราก็จะได้รับการบำรุงไปด้วยนั่นเองค่ะ อย่างที่แปดนะคะ ก็คือมะนาวส้มฝรั่งค่ะ ผลไม้เหล่านี้นะคะ มีวิตามินซีสูงค่ะ ซึ่งวิตามินซีนะคะ ก็จะช่วยรักษาคอลลาเจนบริเวณใต้ผิวหนังของเราค่ะ และช่วยปกป้องผมของเรานะคะ ไม่ให้เปราะไม่ให้ขาดง่าย หรือว่าไม่ให้หลุดร่วงง่ายด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็น แปด กลุ่มอาหารนะคะ ที่เราควรทานเป็นประจำนะคะ เพื่อบำรุงเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะของเรานะคะ จะทำให้เราผมแข็งแรงนะคะ รากผมแข็งแรงไม่หลุดร่วงง่ายนะคะ แล้วก็ผมเนี่ยมีการเอ่อเจริญเติบโตที่ดีนะคะ ก็คือยาวไวนะคะ แล้วก็ผมใหม่ที่งอกมาก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เก๋ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไป สำหรับอาการต่อไปของวัย สี่สิบ เนี่ยจะมีอะไรอีกบ้าง และเราจะมีวิธีป้องกันหรือว่าแก้ไขยังไง ก็อย่าลืมติดตาม กดติดตาม กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ